จากอุทัย
ใช่พี่ผม
มาจากอุทัยธานี
ใช่ครับไกลมาก
แล้วก็โอนตังมาโอนมา โอนชื่ออะไรโอนชื่ออะไรบอลธนพล
โอนไป ใช่พี่
แล้วพี่ชื่อบอลธนพลที่ไหนอ่ะ พี่ไม่ได้ชื่อธนพลเลย ก็แจ้งอยู่แล้วว่าไม่มีติดต่อทางไลน์ไหนนะโอนแล้วตอนโอนชื่ออะไร
โอนไปสองรอบ ชื่อ
มันชื่ออะไรชื่อบัญชีอะไร
เนี่ยครับ
ธนพลคำมั่น ไอ้นี่มันมิจฉาชีพ
แล้วก็อีกอันนึงก็โอนไปสองรอบสองรอบ
ใช่ อันนี้มันชื่อร้านที่ไหนอ่ะ ก็ตรงเนี้ยมันชื่อธนพลมันมิจฉาชีพ เวลาจะโอนไอ้ชื่อเนี้ยไปดูในแบ็คลิสต์เลยไปเช็คเลย ไอ้ตัวเนี้ยมิจฉาชีพ แล้วมันทักไปหาเราก่อนเหรอ หรือยังไง มันทักไปหาเราเหรอเราถึง add ไลน์เขา
ใช่ครับ ใช่ใช่ วัน
พี่ถามหน่อยพี่จะไปทักหาเราได้ไหม ไปแจ้งความไปแล้วเดี๋ยวมา
ก็ต้องทำงานด้วยกลับไปทำงานด้วย
แจ้ง โรงพักอยู่ตรงนี้เดินตรงไปเลี้ยวขวา
ได้โทรศัพท์มา มารีบมาเลยนะพี่
จากอุทัย
ใช่ครับบินรถเก่งมาครับ
ขับรถมาเหรอ โอ้ แล้วทำไมไม่คิดก่อนโอน
ไม่รู้เหมือนกันนะ อยากได้มาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเช็คที่เกาะอะไรครับแล้วก็เพราะว่าผมแจ้งความอยู่แล้ว
ไหน โอเคครับ